สวัสดีจ้า <laughs> แม่ฝัน คนมักกินเด้อจ้า แม่ฝันคนชอบกิน ไม่ละเด้อจ้า <laughs> วันนี้เสนอเมนูยำรวมมิตร มากินตามกันเด้อจ้า วันนี้จะพากินยำรวมมิตร ถาดใหญ่ๆเลยจ้า นี่จ้า มาเด้อจ้ามากินตามกัน มีตั้งหลายอย่างหลาย วันนี้ยำรวมมิตรมีวุ้นเส้นเด้อจ้า แล้วก็มีลูกชิ้นปลา อันนี้เขาเรียกว่าลูกชิ้นอะไรก็บ่รู้จ้ะ แล้วก็มีหอย มีกุ้ง มีปลาหมึก มีหอยแมงภู่ มีหอยแครง แม่นบ่จ้ะแม่นอยู่ มีหอยแครงจ้ะ แล้วก็กุ้ง ลูกชิ้นปลา นี่จ้ะ ชิมคำแรกก่อนเนาะจ้ะ อืม ได้อยู่จ้ะฝีมือผ่าน <laughs> แซ่บๆจ้ะ นี่จ้ะ ผ่านผ่านผ่าน ชิมน้ำก่อนเนาะ อืม โอ้ย น้ำลายแตกเปรี้ยวหวานพอดีจ้ะ แซ่บๆจ้ะ อืม วันนี้อากาศดีจ้ะ แดด ลมหน่อยๆบ่ร้อนบ่หนาวจ้ะ อากาศกำลังพอดี ประเทศนอร์เวย์ มันใกล้จะเข้าอัน summer จ้ะ หน้ากำลังจะเข้าหน้าร้อนจะได้ปลูกผักแล้ว อืม แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บๆ อืม พริกกระโดด <laughs> มามาเด้อจ้าเด้อมากินตามกัน ทำบ่เป็นเด้อจ้าเพิ่งจะหัดทำ YouTube <laughs> คันผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ว่าเจ้าของมักกินก็เลยต้องทำ YouTube กินดูก่อนนะซั้นเด้จ้า อืมแซ่บ แซ่บคัก จานพุ้นๆเลยจ้าคุณอะ หลายคัก แต่ก็กินบ่เบิดดอกจ้า มันหลายคักอีหลี ทำเพื่อลูกชายสองลูกชาย เดี๋ยวเขาเลิกมาโรงเรียน จ้ะยำรวมมิตร <laughs> งั้นไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า